2 ทุ่ม 55 ครับ ก็ต้องแนวเพลงหาฟังยาก เอาเพลงนี้ของวัน ของวันพฤหัสที่ 14 สิงหา 2568 เราจะวิ่งไปด้วยเช็คแดดไหม ขนาดรถก็จะออก ดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบาย ก็ใช้เวลา 10 กว่านาทีนะ 12 13 นาทีก็โอเค เพราะว่าถ้าวิ่งเร็วไปมันก็บาดเจ็บ วันนี้ก็วิ่งตามแบบนี้ เมื่อวานก็ปั่นจักรยาน ก็สับกันนะ ขากลับก็วิ่งไปราชภัฏแล้ววิ่งย้อนไปฝั่ง 3 ทุ่ม 1 นาทีก็อีกประมาณ 7-8 นาทีก็ถึงราชภัฏแล้ว แล้วค่อยจับเวลาถึง